โอเคครับทุกคนก็ช่องเหมือนเดิมก็อีเวนต์วันนี้ก็จะมาดูซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Multiverse อี พี ที่หกสิบหกทุกคน ก็มาดูกัน
รอแป๊บหนึ่งกูค้าง
ไม่ต้องค้ายครับ <laughs>
เออนะเออตอนนี้แม่งมาไม่บอกกู
หาเชียร์อะไรหาเชียร์อะไร หนึ่งขอยักแปลเป็นภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทยไทยไทยนี่ โอเค
กูยังครับโปรแกรมอัดคลิปกูไม่เสร็จเลยเพื่อนอยู่ในช่วงกิน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่คิดบอกกูไอ้เหี้ยเป็นอะไรเนี่ยเกมบ้ามาเนี่ย
Nice try.
คิริโตะกูบ้าแล้ว
อีตกกูบ้ามาเนี่ยฮะ
Stop it.
เอาไอ้เหี้ยอีตกกูอย่างบ้าไอ้สัตว์แม่ง
Enough.
หยุดนะ
ไอ้เหี้ย
ดูเถอะ
ไม่อีเด็กกู
Everything. Everything you knew before. A lie.
เดี๋ยวนะทำไมทำไมทำไมคิริโตะเรียกไซติสว่าเธอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกแปลกแปลกไทยแปลกนะกูว่าแปลกไทยแปลกนะเหี้ย
เฮ้ยคิริโตะคิริโตะเรียกไซติสว่าเธอได้ไงอ่ะไซติสเป็นผู้ชายนะ
ใช่เปล่านะ เอออี
อย่างไรใครจะท้อนเสียงกูวะ
เสียดูเนี่ยยังเสียดู
เฮ้ยมึงว่ามันไปแค่นี้เหรอไม่ใช่เออดี
ไม่ไม่ได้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 นะเขาไม่ได้มีครับอุ้ยเหี้ย
อัปเกรดสไปเดอร์มา
อุ้ย เอาไม่นะ
หรือมึงจะสู้สไปเดอร์สามตัว
อุ้ยจะไม่อยากโดนนะเว้ยอุ้ยบอกกูยังไม่อยากโดนรอบสองนะเว้ยต้องเอานะต้องเอา อ่านนักฝึกท้อเลยอะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยนี่อะไรนี่อะไร
โอเค อ่ะกูอ่านที่คลิปแล้วกูท้อเลยอะไรคือซอมบี้ในด้านไซติสวะ
อันนี้ป่าอะไร ป่าเจอแน่ โอ้ มา
โอ้ เอ้ยอย่างนั้นก็ไม่ใช่ปู่วิทย์ตัวจริงอย่างนี้
มา อ๋ออ๋อ
เออ
ผม
อย่างนั้นก็ไม่ใช่ปู่วิทย์ตัวจริงวะ แต่ปลอมเจตัวเก
รู้ตัว ตัว
ใจหมด
เขาเอาเขาเอาอดัมตับปิดมาแสดงแทน
เจโดเหี้ยเอาไปแทนเนี่ย
เอาอดัมตับปิดมาแสดงแทน
เดี๋ยวเว้ยเหี้ยบ้านถามกูยากเลยเว้ย
ไม่ห่างตัวเหี้ย
พังดิยานพัง
อย่างเดียวที่กูกลัวตอนนี้มันก็คือ
ไป
นี่คืออะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ตัวตัวแบกพา
สิ่งเดียวเอ้ยเดี๋ยวนะ ตัวแบกขโมย เอ็กซ์ แปด ไอ้เหี้ย
โอ้โหเดี๋ยวเกียร์นี้อ่ะ
ไม่บอกนะมึงจะใช้กับมึงจะใช้กับสไตเดอร์คาเมล่าแมนอะ
ตัวไหม
หัวใช่
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรเนี่ย
เอ้ย
เกี่ยวอะไรเนี่ยมันเกี่ยวอะไร
เกิดเหี้ยอะไรเนี่ย
มันไม่เกี่ยวเว้ย
เกิดเหี้ยอะไรเนี่ยมีจักรวาลมีจักรวาลไอ้เหี้ย
ร้อยอาร์พีเหรอสองอาร์พีไม่ไม่มันไม่เกี่ยวเว้ย
มาเวล มาเวลเกี่ยวอะไรกับสกีบีดี้วะ
เอาไอ้เหี้ยมันมันเกี่ยวเฮ้ยกูสาวมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะ
เฮ้ยมึงจะบอกนะมึงจะกลายเป็นอุลตร้าแมนอะ
เดี๋ยวนะเข็มไม่แมน
เฮ้ยอย่าบอกนะมึงงอกแขนงอกขาเพิ่มอะ
เข็มไม่แมน
อย่าบอกนะมึงงอกแขนมานะ เฮ้ยอย่าบอกนะมึงจะกลายเป็นพี่ใหญ่แล้วอะ
ไอ้เหี้ย พี่แขวนพี่
พี่ใหญ่ฮะรับเกต ไททันคาเมล่า
เดี๋ยว
โทษทีพี่ไม่ใช่คนไทยพี่ไม่ตาย
เอาอ่ะ เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
มาเริ่มกันเลยน้อง
แล้วอันนี้เป็นหุ่นยนต์มันเสียอะไร
เดี๋ยวเอาว่ะ
แล้วสรุปตอนท้ายไปเดอร์คาเมล่าแมนโดนดูด
เดี๋ยว โอ้โหยังเก่ง เฮ้ยเหี้ย อะไรวะน่ะ คือไฟฟ้าเหรอ ไอ้เสื้อเหมือนเดิม
องเล็บสายฟ้ามาเดี๋ยวเฮล
เหมือนเดิม งานเว้ย
หุ่นปู่วิทย์กูโดน nerf ปะเนี่ย
เย้จับมือเยอะโคเลยไอ้เหี้ยไม่กูบอกว่ากู
มันไม่ได้โดน nerf หรอกแค่แค่ที่มันฉากเปิดตัวละครใหม่มันก็เลยเก่งมันก็เลยดูกากไป
โอ้ เดี๋ยวก็ โอ้อะไรวะเนี่ยระเบิดเหรอว่า โอ้
เป็นระเบิด
โหกูหกไอ้เหี้ย ว้าว
เอ้ย อุ้ยน้องโดนโดนตะจิ๋วที่แม่งบินไม่ได้
สูไม่คือผมเลย
โอ้ย มึงจะเอาไปตามใครวะนะ
เชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้
อะไรเนี่ยเกิดบ้าง
เฮ้ย หน่วยพันใจเฮียหน่วยพันใจ
อะไรบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งว่าพวกมาญี่ปุ่นเหรอมาญี่ปุ่นเหรอมาทำไมครับ
<coughs>
กูไวกว่าวะ
มึงนี่นะว่านี่ไม่ใช่พี่ใหญ่แล้วนี่มันทานฟอร์เมอร์เลยไอ้เฮีย
เออจริงครับเอาไปพังไอ้ตัด
มันพังได้ยังไงวะ
เฮ้ย
อ้าว
จริงกูไม่ได้เหี้ย
ระบบพีชีพว่างั้น
พังได้ยังไงวะเฮ้ยนี่นี่มันไอ้นี่ว่ะไอ้ไอ้
เฮ้ย เอ้ย ซอมบี้ แมนนี่หว่าซอมบี้แมน
เออทีวิทแมนไอ้เหี้ยไม่มาไงเนี่ยฮะ
ก็
เสือแล้ว
อะไรคลิปก่อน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 เฮียอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันติดเชื้อ
เสือแล้ว เสือแล้วไอ้เหี้ย คอยมาดูใหม่รอบนึง
อ้าวจบ อีกสักรอบไหม
อีกรอบอีกรอบเรามาเรามาดูอีกรอบ
Welcome back.
ได้ทำยินดีต้อนรับเออกูพูดกับใครอ่ะ
มาโดนไปได้
พี่ขอยืมสักอันได้ไหมผมอยากได้
ไม่ได้เว้ยไม่ให้
หัวกูเหี้ย กูนั่งพากเสียงดีกว่า
Nice try,
กูไม่ให้
อีกเมื่อกี้ต้องเป็นไฟเนี่ย
friend.
มาเสือกู
ออกไปอย่างนี้
Stop it.
เสือไอ้เหี้ย
Enough.
โอ้ยหยุดไอ้เหี้ย
ด่าไปกิ่งไม้วะน่ะ
You saw everything.
อีก ไหม
Everything you knew before. A lie.
เธอควรหยุดไปแล้วนะสาวน้อย อ่าเหี้ยแสบตา
ทำไม
โอ้ยเหี้ยขี้แตก กูนั่งพักในรถอยู่
กูไม่รู้อีกเปล่า
อุ้ยมองคุยอะไร ยูฮูพี่มาแล้วไอ้น้อง
มันดีดีดีนะมาก็ไม่ไม่ไม่ระเบิดอะไรเหี้ยมาไม่ระเบิดใส่ไอ้เหี้ยไม่
รับไปแดกไปไอ้เหี้ย เออขอแดกเลยพี่กูเป็นหุ่นยนต์มึงแดกเหี้ยอะไรกูไม่ได้หรอก
แรง
Are you sure?
พี่บ่าวขอแดกหน่อยโอเคเอาไปเลยน้อง
บึ้ม
ไปเลยโดนตัวน้อยแต่ขบวน เอฟ สิบแปดมาไอ้น้อง
ไอ้เนี่ยไอ้นี่ตัวตัวผู้ลงไป
เลดี้กาก้าเหี้ยเกี่ยวเหี้ยอะไร
มันเกี่ยวอะไรวะ
กูนี่แหละอันดับท็อปเพชร
กูน่าเอาดีอ่ะ
กูนี่แหละ กูนี่แหละกูจะได้รางวัลออสการ์เหี้ยอะไรกูนี่แหละ
ไก่เกี่ยววะมันเกี่ยวอะไรวะ มันไกลไอ้
มาขอเกหน่อย
ไอ้โว้ย
กูกำลังนั่งพากนรกอยู่เพื่อน
ยิงไม่โดนเว้ยยิงไม่โดนเว้ยฟาดหางแม่งเลยเออ
ยิงแม่งเลยจีหอยจีหอย จระเข้
ซื้อโดนไปยกไอ้เหี้ย
โอ้ยโดนได้ไงวะ โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บจริงตาย
ยังไงว่ามันถ้าเป็นคนก็ตาย ตัวแบกไอ้ตัวแบกไง
โอ้ย เอ้ยลูกพี่ มาเอาของคืนไปก่อน พี่อยากรู้ไหมผมเป็นใคร ดูที่มือผมไว้ดีๆนะ เอียงว่ะ
ได้เวลาตามจริง
นายคือเหี้ยอะไร กูนี่แหละด็อกเตอร์เป็นตัวจริง
มันไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว เวลาแน่นอนกูโดนเครื่องสีด้วย
เหี้ยอะไรเนี่ย ดูซีรีส์อินเหรอพี่
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเชื่อกันเลยนะ
เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าต้องโยนเข้าแกนกลางเหรอสไปเดอร์มันมีแกนกลางเนี่ยสไปเดอร์
เออว่ะ
ไอ้แมงมุมพิการ
กลางเลยว่ากี่โมง
มันโยน มันโยนเข้าไปหาพี่ไซติสแล้วมันก็กลายร่างเลยอ่ะ
อย่างเท่เนี่ยเนี่ย ที่แพ็คเท่อะ
ไม่ใช่ว่าตอนหน้าไซติสก็ตายด้วย
ไม่แน่ว่ะ
พี่เท่ไหมไอ้น้อง
ไอ้ได้เวลาทำร่างแปลง
เฮ้ยนี่แหละทีแมนคนต่อไป ถึงเวลามาครับอุลตร้าแมนแล้ว
ไม่อยากบอกเลยมันจะแมนเลย
เฮ้ยมามามาขอจีหอยหน่อย
เว้ย
ปากกามึงตีว่าโทษที
เที่ยงไวอ่ะกูไวมากเลยกูไม่กูไม่สายฟ้า
อ่าขอควรหน่อยกูแมววาดมันเลยโอ้ยเกี่ยวยี่อะไร
เลเซอร์ไม่เข้าเว้ย
ตีหอย พลังจีหอย
ปืนหลุมดำ ข้ามกูทำเองนะ
โอ้ย
เนี่ยกูทำแบบนี้เลย
โอ้ย ไอ้แม่งปล่อยเลเซอร์ไปแดก
กูทำ
ไปแดกกระสุนมันเนี่ย
ระเบิดป
ปล่อยไปเลยู
พบ
ระเบิดเวลาอ้าวเหี้ยเกี่ยวยี่อะไร
เวลาห้องกูเหี้ย
เก่งมากโดนน้อยหันษาไปดีกว่า
ไปแล้ว ไปแล้วปีแล้วเนี่ยบอกกันโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ เจ๊งกลายเป็นดาร์คเวเดอร์
ไม่ ไม่ไม่หมอกาหมอกาดำคุณหมอกาดำมันเป็นผีเพื่อน
เชี่ยแม่งจบกับดาร์คเวเดอร์ครับเนี่ย
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเป็นบอกกับเวลาเว้นว่า I am your father นะกูไม่เอา
ไอ้แค่ยูบาเธอเอ้ยเดินดู ผมที่เก็บไปว่าปีพังเรียบร้อยเรียบร้อย
อัพเจอบอกคาเมล่าวูแมนว่า I am your father
บาเธอ ในพ่อตรงไหนวะ
แล้วถ้ามอเตอร์อัพทำจริงกูกูจะหาเงินไป donate ให้เขาเลยสี่สิบบาท
ไม่ดีเนี่ยอยู่ดีอยู่ดีเขามาอยู่ที่กูแล้วก็ทำตามไอ้เหี้ย
<laughs>
เออร้อยคือคน
ถ้าเกิดว่าเขาทำนี่กูต้องนั่ง donate สี่สิบบาทให้เขาใช่ไหม
เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนก็คลิปนี้ไปทุกคนก็บ๊ายบายนะครับ
เอ้ย
บ๊ายบายนะ
ยอดกูนั่งกูนั่งฟังคนกูแม่งนั่งภาคตีหอยอยู่เลย
ขี่หอยพ่อมึงไอ้เหี้ยบ๊ายบายผมไปครับผมสวัสดีครับ